สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนชาว YouTube อ่า คลิปนี้พาขุดคลองวางท่อครับ ใส่หกล้อหนึ่งเที่ยว แล้วก็สิบล้อหนึ่งเที่ยวครับ เหมือนจะโดนตูดครับ เธอบอกหน่อย เดี๋ยวตูดลาย <laughs> ถ้าเธอบอกมันจะขุดไม่ตรงนะครับทีนี้ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ แล้วค่อยแต่งเอาหน่อยก็ได้ ดินค่อนข้างที่จะแข็งนะครับท่านผู้ชม อ่ะ ก็ขุดบ้างเกาบ้างนะครับ สับบ้าง สับสับให้มัน ยังไงล่ะ ให้มันแตกก่อนครับ นี่ มัน มันเกามาไม่เข้านะครับ นี่มันต้องสับก่อน ท่อ พี อี ครับ ท่อเก่า ท่อที่เขาตัดทิ้งแล้ว นี่ครับ มันขุดไม่เข้านะครับ เข้าแต่หน้ามันแล้วก็ลงไปข้างล่างเลย มันจะชุ่มหน่อย ไม่เข้านะครับเนี่ย ถ้าขูดมาก็มันเป็นเงาเงามาเฉยๆครับ มันแข็งมา นี่ถ้าพ้นชั้นนี้ลงไปก็ขุดง่ายครับ ก็ค่อยๆทำไปครับ งานเราก็ไม่ได้รีบเท่าไหร่ ดินแห้งก็วางท่อง่ายครับ แต่ว่าขุดยากหน่อย ว่าผมว่าแบบนี้มันดีกว่าตอน หน้าฝนครับ หน้าฝนทำยาก หน้าฝนขุดไปพังไปนะครับ เราขุดไปอย่างนี้ดินมันก็ถล่มตามหลังไปอย่างพี่หน่อยทำครับ แต่ก็ไม่ดังครับ กดจนปวดนิ้ว ถึงคิวสิบล้อแล้วครับ หนุนล้อก่อน เพื่อที่จะได้ขุดง่ายๆ โอ้โหสิบล้อสูง หลีกเลี่ยงก่อนครับ ขออภัยในความไม่สะดวก จากนั้นก็พอมุดไปได้อยู่ครับ ด้านข้าง ก็มุดมุดไป ไม่ว่ากันนะครับ ไม่มีใครอยากอ้อมหรอก ผมก็ไม่อยากอ้อมเหมือนกันนะมันไกล โอ้ ใส่ตั้งกี่ตักแล้วนี่ ยังดินยังไม่โผล่ขึ้นมาให้เห็นเลย กระบะพี่ใหญ่ไปไหนครับ ถ้าเป็นรถอาจารย์หน่อยน่าจะเข้าปั้วๆมาเลย สองร้อย นี่มันก็คันเล็กเนาะอย่างว่าแล้วครับ กงกีเขาใหญ่สองร้อย มันต้านก็จริงนะครับแต่ว่าพละกำลังเขามันเยอะ ต่างกันนะครับ น้ำหนักเขามันก็เยอะ กดดินอย่างนี้นี่ตัวรถ มันไม่ได้ลอยขึ้นนะดินมันลงไปเลยนะยุบลงไปเลยนะ เข้าเลยขุดขุดเข้าไปเลยนะ ฟันปีศาจก็ กินยากครับ เจ โอ แปด ซี ถ้าเอามาทำเทรลเลอร์นี่น่าจะ แจ๋วเลยนะครับ หลบให้รถปูนก่อนครับ สามสองศูนย์ เอฟ เอ็กซ์ แซด สามสองศูนย์ รถสำหรับรถมิกบริษัทเรานะครับ ส่วนมากตัวใหม่ๆจะเป็น เอฟ เอ็กซ์ แซด สามสองศูนย์ เกียร์เป็นเกียร์ แซด เอฟ นะครับ เป็นพีเอก เขาขับเขาเขาพูดให้ฟัง แต่ว่า รุ่นก่อนก็คือ เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ แต่ว่า เป็นเกียร์หก speed นะครับ เขาสั่งมายังไงไม่รู้ครับ ถ้าเป็นเอาเป็นพวกเกียร์ แซด เอฟ หรือว่าเกียร์ฟูลเลอร์เกียร์อะไรนี่ ราคามันแพงกว่าเปล่าครับ หรือว่ายังไง แต่ว่าตัวนี้เครื่องเล็ก กว่า แต่ว่าเป็นเกียร์ แซด เอฟ ครับ แซด เอฟ กับฟูลเลอร์นี่มันอันเดียวกันหรือเปล่า หรือว่ายังไง ผมก็ไม่รู้เรื่องรถบรรทุกนะครับ ไอ แรงม้ามันผมก็อ่านตรงข้างประตูมันนั่นแหละ ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกรหัสเครื่องก็ รู้แต่รุ่นเก่าๆนะครับ อย่าง เจ โอ แปด ซี เจ ทู เจ วัน เจ โฟร์ เจ ไฟว์ เนี่ยครับ แรงม้าก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่หรอก พวก หก เอช อี หก เอช เค หก เอช เอช อย่างนี้ก็ หก วี จี อะไรอย่างนี้ก็รู้อยู่ครับ แต่เป็นเครื่องรุ่นใหม่นี่ไม่รู้เลย ไม่รู้รหัสเขาเลยครับ ว่า หก เอช อี อย่างนี้ หก เอช อี หนึ่ง ก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า Isuzu หก เอช เค ก็เท่าไหร่ล่ะ สองห้าบ่ สองห้าสองหกนะครับ แล้วแต่เครื่องมีเทอร์โบไม่มีเทอร์โบอีก ก็ไม่รู้ ถ้าเป็น หก วี จี ก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หก เอช เอช ก็ สองร้อยสิบ รู้แค่นี้แหละครับ เครื่องฮิโน่ก็ ที่รู้ๆนะก็ อะไรล่ะ เจ โอ แปด ซี ก็มีเครื่องสองร้อย สิบว่ะ สองร้อยสิบ สองร้อยยี่ว่ะสองร้อยสามห้าหรือว่าอะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้ค่อยรู้แรงม้าครับ สองหกสองเจ็ดนี่ป่ะ ว่ามันก็พอจะจำง่ายกว่า พอรู้กว่ารุ่นใหม่ๆอยู่ครับ ว่าสังเกตตรงไหนสังเกตตรงที่ปั๊มหรือว่าอะไรพวก เจ โอ นี่ ปั๊มใหญ่ปั๊มเล็กผมพอรู้อยู่ครับ เพราะว่า เครื่องพวกนี้มันนิยมใช้กับรถเกี่ยวผมเล่นรถเกี่ยวผมก็เลยได้ศึกษาเรื่องเครื่องไปด้วยครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้เล่นรถเกี่ยวแล้ว ทีมผู้รับเหมา เอาน้ำมาให้ครับขอบคุณมากครับ อ่ะน่าจะพอแล้วมั้งนี่ พอป่ะ พอป่ะไล่เลย ฮะ แล้วแต่ มัน